ตำนานแขกขายผ้ามาลองของ พ่อท่านแดงหัวเหล็กวัดทุ่งนาใหม่ ขณะที่ดำรงธาตุขันธ์อยู่ กิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านในสมัยนั้น ถือว่ามีชื่อเสียงมาก เป็นที่ยอมรับนับถือของคนใกล้และไกล ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะมีคนที่ทั้งเชื่อและไม่เชื่อ ครั้งนั้นได้มีแขกที่เดินทางมาเพื่อมาค้าขายผ้าเครื่องนุ่งห่ม มาแวะหยุดพักณวัดทุ่งนาใหม่ ขณะนั้นพ่อท่านแดงเป็นเจ้าสมภาร แขกคนนั้นได้หยอกล้อพ่อท่านแดง แขกทำท่าทำทางจะขายเสื้อผ้าให้แก่พ่อท่านแดง มาลองของลองภูมิท่าน หากแต่พ่อท่านแดงกลับนั่งด้วยกิริยาอาการสำรวมมิได้โต้ตอบกลับตามแบบปฏิปทาของพระอริยสงฆ์ เมื่อเห็นได้สักพัก พ่อท่านแดงจึงได้ลุกขึ้นออกจากแขกคนนั้นไป ทันใดนั้นเอง เสื้อผ้าอาภรณ์ที่แขกนั้นเตรียมมาขาย กลับปรากฏเป็นรูดังหนูมาแทะเจาะเสียหายทั้งหมด จึงทำให้แขกคนนั้นเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านแดง